อำเภอเมืองสระแก้ว มีพื้นที่การเกษตร 366,321.32 ไร่ มีครัวเรือน 43,499 ครัวเรือน ครัวเรือนเกษตรกร 9,726 ครัวเรือน มีทั้งหมด 8 ตำบล สพก.อำเภอเมืองสระแก้ว ตั้งอยู่ในตำบลสระขวัญ หมู่ที่ 14 มีครัวเรือนเกษตรกร 135 ครัวเรือน พืชเศรษฐกิจของตำบลสระขวัญได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน และพืชผัก สพก.อำเภอเมืองสระแก้ว มีสินค้าหลักคือพืชผัก เกษตรกรต้นแบบ นายยุทธพงศ์รัตนวิทย์ มีความรู้การผลิตผักอินทรีย์ การทำปุ๋ยอินทรีย์ ใช้นวัตกรรมระบบเกษตรอัจฉริยะแฮนดิเซนเพื่อลดต้นทุนการผลิต ลดการใช้แรงงาน มีการวางแผนการผลิตผักแบบกลุ่มย่อย และบริหารจัดการให้มีพืชผักหมุนเวียนตามความต้องการของตลาด นายยุทธพงศ์มีทักษะการเป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรที่เข้ามาอบรม แก่ผู้สนใจทั่วไป และแก่นักเรียนในพื้นที่ นอกจากเป็นประธานสปก.อำเภอเมืองสระแก้วแล้ว ยังเป็นเลขานุการคณะกรรมการเครือข่ายสปก.จังหวัดสระแก้ว ประธานวิสาหกิจชุมชน ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ มีจิตอาสาช่วยเหลือคนในชุมชน ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง เข้ารับการอบรมและนำความรู้มาต่อยอดอยู่เสมอๆ ที่ตั้งสพก.ตั้งอยู่ในชุมชน เกษตรกรเดินทางมาเรียนรู้ได้สะดวก มีวัสดุอุปกรณ์พร้อม ข้อมูลสำคัญประจำศูนย์ มีแปลงเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ หลักสูตรการเรียนรู้ มีการประชุมคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง และมีแนวทางในการพัฒนาสพก.เกษตรกรที่ผ่านการอบรมในแต่ละปี มีการนำความรู้ไปใช้
ในศูนย์สพก อำเภอเมืองสระแก้วนะครับ ก็ อย่างแรกเลยประกอบด้วยอาคารเรียนรู้นะครับ ซึ่งมี อุปกรณ์ ทั้ง จอทีวี แล้วก็เครื่องเสียงนะครับ พร้อมเก้าอี้นะครับ ไว้ให้ บริการสำหรับ เกษตรกรที่เข้ามาเรียนรู้
มารู้จักประธานสปกนะคะ ก็เลย อยากมาทำปุ๋ยอินทรีย์ ไปใช้ที่บ้าน หลังจากที่เรามาเรียนรู้การเป็นอยู่ก็ดีขึ้น เพื่อนบ้านก็มาคอยถามอยู่เรื่อยว่า มีผักอะไรมั่งอยากชิมอยากกินเงี้ย ก็จะบอกเขาว่า มาเก็บได้เลย
สพก.อำเภอเมืองสระแก้ว มีการจัดตั้งกลุ่มแปลงใหญ่ มีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ มีการจำหน่ายสินค้าในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร พืชผักที่ปลูกได้รับการรับรองมาตรฐาน PGS และ Organic Thailand มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน บัญชีต้นทุนการผลิต วิเคราะห์ข้อมูล และวางแผนลดต้นทุนการผลิต พบว่าเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีการนำนวัตกรรมแฮนดิเซนมาใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิตทำให้ผลผลิตมีคุณภาพดี มีการทำวิจัยร่วมกับกรมพัฒนาที่ดิน พบว่าปุ๋ยอินทรีย์ของสปก.เหมาะสมกับการใช้ในพื้นที่ของอำเภอเมืองสระแก้ว มีการสร้างแบรนด์ผลผลิตผักจำหน่ายในโรงพยาบาล ในตลาดผ่านเฟซบุ๊กและผ่านไลน์กลุ่ม มีการทำปุ๋ยจากวัสดุเหลือใช้ ใช้เป็นอาหารสัตว์ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี ใช้สารชีวพันธุ์ทำให้ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีการเชื่อมโยงกับสปก.หลักกับสปก.เครือข่ายในอำเภอเมืองสระแก้ว ทั้งเครือข่ายด้านองค์ความรู้ ด้านการผลิต ด้านการตลาด
ผมได้ไปเรียนรู้จากศูนย์หลักของพี่ยุทธพงศ์รัตนวิทย์เป็นการทำปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ไปดูที่สวนเขาเนี่ยว่าเขามีอะไรบ้างเรียนรู้ที่ศูนย์เขาแล้วก็กลับมาพัฒนาที่สวนตัวเองลงมือทำเองก่อนทีนี้ผมก็มาจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรชาวนาหมู่6ทำนาอินทรีย์ได้ผ่านมาตรฐาน Organic Thailand ได้ส่งข้าวให้พี่ยุทธพงศ์ส่งข้าวขายให้ทางโรงพยาบาลเพราะของเรากลุ่มของเราเป็นอินทรีย์แท้ 100%
สปก.อำเภอเมืองสระแก้ว ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ใช้ผลงานวิจัยมาแก้ไขปัญหา และสร้างความเชื่อมั่นให้กับปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตเอง ว่าเหมาะสมกับการใช้ในพื้นที่ แก้ปัญหาการใช้ปุ๋ยเคมี และลดต้นทุนการผลิต มีการจัดทำแผนบูรณาการ เพื่อพัฒนาสปก.อำเภอเมืองสระแก้ว ให้เป็นต้นแบบการพัฒนาสปก.แก่อำเภออื่นๆต่อไปสปก.อำเภอเมืองสระแก้ว เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการผลิตผักอินทรีย์ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน PGS และ Organic Thailand มีการใช้ระบบเกษตรอัจฉริยะ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ผลผลิตมีคุณภาพ และเพิ่มผลผลิต มีการนำ BCG โมเดลมาใช้ตั้งแต่กระบวนการผลิต การจัดการของเหลือ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทนปุ๋ยเคมี ใช้สารชีวพันธุ์แทนสารเคมีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีนายยุทธพงศ์รัตนวิทย์เป็นเกษตรกรต้นแบบ